บัวผันฟันยับจริงๆ
ฟันชับ
พี่แอนไม่ keep look แน่นอน หลุดอย่างเดียวเลย
เป็นหนังที่เราเดาไม่ได้
บัวผันฟันรายได้ยับแน่ๆก่อนสิ้นปีนี้ค่ะ
แม่งฟันยับเลยว่ะ
สนุกมาก ได้ปลดปล่อยมากเลยนะคะ
โอ้ยมันมีมุกมีความฮา มีความขำ
เห็นดารานะเราก็ขำแล้ว <laughs> หัวเราะมาตั้งแต่ต้นละ
พี่แอนเนี่ยนะคะน่าจะกลับมาเล่นในรอบ 20 ปีแน่ ๆ เลยนะคะ
เราจะได้เห็นพี่แอนในเวอร์ชั่นที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
น้องกราฟไม่คิดว่าจะมาเล่นตลกได้ขนาดนี้
ถึงแม้จะเป็นนักแสดงหน้าใหม่แต่ก็ทำออกมาได้ดีมาก
ผมบอกเลยนะพี่ไฮกับพี่จานพี่ก็อตจิ the best อยู่แล้ว ใครมานี่คือแบบค่ำแน่
คือมุกแบบตกกันแบบโบบาโบบาตลอดเลย acting ของแต่ละคนแล้วก็นักแสดงแต่ละท่านเนี่ยสามารถพลิกได้แล้วก็เชื่อมาก
ฝากด้วยนะคะสำหรับบัวผันฟันยับเรียกเสียงหัวเราะให้กับทุกๆคน
รับรองว่าสนุกมันฮาแน่นอนครับ
ขำยับ
ฮายับ
ฮายับตลกยับ